เกิดภาวะขาดแคลนโลหิตสภากาชาดไทยขอรับบริจาคหมู่โลหิตหายากด่วนสมส.ยืนยันทำหน้าที่ตามกฎหมายพร้อมชี้แจงคสช.ทบทวนบทบาทตนเอง กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจัดงาน SME Solution Day 2014 ต่อไปนี้พบกับภัทรมนทองในแก้วและทีมข่าว hittv
สวัสดีค่ะพบกับการรายงานข่าวประจำวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม 2557 นะคะวันนี้ทีมข่าวhittvยังคงมีข่าวสารและเหตุการณ์ที่หยิบยกมานำเสนอคุณผู้ชมค่ะมาเริ่มที่ข่าวแรกค่ะศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยขาดแคลนหมู่โลหิตหายาก RH Negative ซึ่งขอรับบริจาคด่วนค่ะ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยขาดแคลนหมู่โลหิตหายาก RH Negative ซึ่งขอรับบริจาคด่วนเพื่อให้ผู้ป่วยผ่าตัดคลอดบุตรโรคหัวใจเนื้องอกในสมองเลือดออกในช่องท้องโดยมีโรงพยาบาลทั่วประเทศขอเบิกโลหิตจำนวนมากแบ่งเป็นกรุ๊ป O Negative จำนวน 42 ยูนิต ARH Negative จำนวน 32 ยูนิตและ BRH Negative จำนวน 14 ยูนิตเนื่องจากผู้ที่มีหมู่โลหิตหายากหรือ RH ลบในประเทศไทยพบน้อยมากโดยใน 1,000 คนมีเพียง 3 คนเท่านั้นหรือร้อยละ 0.3 ค่ะ อย่างไรก็ตามส่วนใหญ่ในประเทศไทยจะเป็นหมู่โลหิตธรรมดาหรือ RH บวกร้อยละ 99.7 และในทะเบียนผู้บริจาคโลหิตของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติมีผู้บริจาคที่มีหมู่โลหิตหายากกว่า 5,000 คนทำให้กรณีที่มีผู้ป่วยจำเป็นต้องได้รับหมู่โลหิตหายากในการรักษาเป็นจำนวนมากมักจะเกิดปัญหาการจัดหาโลหิตที่ไม่พอเพียง จึงขอเชิญผู้ที่มีหมู่โลหิตหายากบริจาคโลหิตช่วยเหลือผู้ป่วยได้ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติถนนอังรีดูนังวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เปิดเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับวันอังคารวันพฤหัสเปิดเวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีวันเสาร์วันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เปิดเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 15 นาฬิกา 30 นาที คุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์และจัดหาผู้บริจาคโลหิตโทร 256 4300 ค่ะ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเผยถึงการบริหารงบประมาณหลักประกันสุขภาพปี 2557 เตรียมนำงบที่ยังเหลือประมาณ 1,560 ล้านบาทมาแก้ไขปัญหาค่ะ นายแพทย์วชิระเพ็งจันทร์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าในการแก้ไขปัญหาการขาดสภาพคล่องของหน่วยบริการบางพื้นที่ทำให้งบในการจัดบริการไม่เพียงพอโดยกระทรวงสาธารณสุขและสปสช.จะพิจารณานำงบที่ยังเหลืออยู่2ส่วนวงเงินประมาณ 1,560 ล้านบาทมาแก้ไขปัญหาได้แก่ 1 งบเงินเดือนที่กระทรวงสาธารณสุขกันไว้ปรับเกลี่ยในระดับเขต3%ของเงินเดือนทั้งหมดประมาณ 360 ล้านบาทและ 2 งบเงินเดือนทั้งหมดที่รวมอยู่ในงบของสปสช.ซึ่งจากการประมาณของกระทรวงสาธารณสุขและสปสช.นั้นในช่วงต้นปีงบประมาณ 2557 ยอดเงินอยู่ที่ 61,000 ล้านบาทแต่เมื่อพิจารณาข้อมูลจริงณปัจจุบันพบว่าใช้จริงเพียง 59,000 ล้านบาทเหลือเงินส่วนต่างอยู่ที่สำนักงบประมาณประมาณ 2,000 ล้านบาท ในจำนวนนี้60%เป็นเงินเดือนของสำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุขถึง 1,200 ล้านบาทส่วนใหญ่เป็นเงินเดือนของลูกจ้างชั่วคราวที่รอบรรจุเป็นข้าราชการ 7,547 ตำแหน่งแต่ในปีนี้ยังไม่ได้รับการบรรจุตามแผนได้มอบให้สำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ร่วมกับสปสช.จัดทำข้อมูลเสนอสำนักงบประมาณเพื่อนำเงินส่วนนี้กลับมาจัดสรรให้กับหน่วยบริการนำไปใช้จัดบริการให้กับประชาชนต่อไปตามนโยบายบริการที่ดีกว่า นายแพทย์วชิระกล่าวต่อไปว่าการพิจารณาสิทธิประโยชน์เพิ่มรายการยารักษามะเร็งใหม่ในปีงบประมาณ 2558 ที่ประชุมยังไม่ได้หารือกันเนื่องจากเรื่องนี้จะต้องผ่านการพิจารณาของคณะอนุกรรมการชุดสิทธิประโยชน์และคณะอนุกรรมการการเงินการคลังก่อนจะนำเข้าสู่ที่ประชุมบอร์ดสปสช.ดังนั้นผู้ป่วยมะเร็งทุกคนยังคงได้รับสิทธิประโยชน์เหมือนในปี 2557 หลายคนคงกล่าวถึงปัญหาของการบริหารการศึกษานะคะสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศ.แถลงข่าวยืนยันทำหน้าที่ตามกฎหมายพร้อมชี้แจงคสช.ทบทวนบทบาทตัวเองค่ะ ศาสตราจารย์ดร.ชาญณรงค์ พรรุ่งโรจน์ผู้อำนวยการสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการบริหารสมศ.ว่าที่ประชุมได้หารือถึงกรณีที่มหาวิทยาลัยหลายแห่งเสนอให้มีการยุบหรือปรับปรุงบทบาทของสมศ.โดยที่ประชุมเห็นว่าการดำเนินงานของสมศ.เป็นไปตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช 2542 ที่กำหนดให้มีสมศ.เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ประเมินคุณภาพภายนอกสถานศึกษาและตรวจสอบคุณภาพการจัดการศึกษาเพื่อให้ผลผลิตที่ออกมาสมบูรณ์ทั้งความรู้คุณธรรมและจริยธรรมดังนั้นหากมีการยุบสมศ.แล้วจะมีหน่วยงานใดมาทำหน้าที่แทนสมศ.ต้องตรวจสอบให้เข้มข้นและทำหน้าที่สะท้อนผลการศึกษาเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคว่าสถานศึกษาจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพและมีอาจารย์ผู้สอนที่มีคุณภาพจริงหรือไม่ทั้งนี้สมศ.พร้อมที่จะปรับปรุงและทบทวนบทบาทการทำงานของตนเองและสถาบันต้องคำนึงถึงความรับผิดชอบของคุณภาพของบัณฑิตโดยหลักสูตรต่างๆต้องผ่านการรับรองไม่ใช่ธุรกิจการศึกษาไม่เห็นประโยชน์ส่วนตนซึ่งการพัฒนาเกณฑ์การประเมินภายนอกรอบ 4 นั้นได้ดำเนินการมาแล้ว 2 ปีและเปิดรับฟังความคิดเห็นมาโดยตลอดสมศ.พร้อมที่จะเชิญมหาวิทยาลัยทุกกลุ่มมาหารือเพื่อปรับปรุงเกณฑ์การประเมินภายนอกรอบ 4 แต่ต้องเสนอด้วยเหตุผลและเพราะเกณฑ์การประเมินต้องไม่ยากและไม่ง่ายเกินไปไม่เช่นนั้นถ้าทุกแห่งผ่านหมดก็จะไม่สามารถจำแนกสถานศึกษาที่มีคุณภาพออกจากสถานศึกษาที่ไม่มีคุณภาพได้ ผู้อำนวยการสมศ.กล่าวต่อไปอีกว่าจากผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 3 ในส่วนของตำแหน่งทางวิชาการของอาจารย์มหาวิทยาลัย 48,699 คนพบว่ามีตำแหน่งเป็นอาจารย์ 32,495 คน คิดเป็น 66.73% ผู้ช่วยศาสตราจารย์ 10,082 คน คิดเป็น 20.70% รองศาสตราจารย์ 5,414 คน คิดเป็น 11.12% และศาสตราจารย์ 708 คน คิดเป็น 1.45% ซึ่งจากข้อมูลสะท้อนให้เห็นว่าอาจารย์ทำผลงานวิจัยน้อยมากการตีพิมพ์ผลงานทางวิชาการก็น้อยจึงทำให้มีอาจารย์ที่มีตำแหน่งทางวิชาการน้อยตามไปด้วยอีกทั้งยังส่งผลต่อการจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลกด้วยเช่นกันซึ่งการจัดอันดับปี 2014 ของ US พบว่าในระดับโลก 500 อันดับแรกมีมหาวิทยาลัยไทยเพียง 2 แห่งที่ติดอันดับส่วนระดับเอเชีย 100 อันดับแรกมีมหาวิทยาลัยไทยเพียง 3 แห่งที่ติดอันดับ ส่วนกรณีที่มีผู้จะนำเสนอยื่นเรื่องให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติยุบสมศ.นั้นยินดีและพร้อมจะไปชี้แจงให้คสช.เห็นภาพรวมในการทำงานของสมศ.
คุณผู้ชมคะหลายคนกล่าวถึงเรื่องของเศรษฐกิจในยุคนี้นะคะ ซึ่งกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ กระตุ้น SME ไทยให้หันมาตื่นตัวด้วยการจัดงาน VCIT SME Solution 2014 มิติใหม่แห่งการใช้ IT เพื่อขับเคลื่อน SME ไทยสู่ระดับสากลค่ะ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กสอ กระทรวงอุตสาหกรรม กระตุ้น SME ไทยให้หันมาตื่นตัวด้วยการจัดงาน ECIT SME Solution Day 2014 มิติใหม่แห่งการใช้ IT เพื่อขับเคลื่อน SME ไทยสู่ระดับสากล ณ ห้องวิภาวดีบอลรูมบี โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ แอทเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร ดร.อัชกาศรีบุญเรือง อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเปิดเผยว่า ปัจจุบันเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ IT เป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญในการผลิตที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพในหลาย ๆ ด้าน อาทิ ระบบการผลิต การบริหารสินค้าคงคลัง การบริหารการเงินและบัญชี การบริหารบุคคล การบริหารฐานข้อมูลลูกค้า หรือเพื่อสร้างโอกาสทางการตลาดใหม่ ๆ โดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ได้ริเริ่มโครงการ ECIT เป็นโครงการต่อเนื่องถึง 7 ปี เพื่อกระตุ้นให้ SME ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการบริหารจัดการงานต่างๆ เพื่อเพิ่มผลิตภาพและลดต้นทุนของกิจการ ทั้งนี้ ECIT จะเพิ่มการส่งเสริมให้ SME ใช้งานฟรีแวร์ในธุรกิจ เพื่อเป็นเครื่องมือบริหารกิจการ โดย SME ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เช่น การประยุกต์ใช้ระบบงานต่างๆ ที่ Google Apps ซึ่งมีให้บริการฟรีอยู่บางส่วน หรือการใช้ Open Source ของโปรแกรม Office เป็นการช่วยให้ SME ลดต้นทุน ส่วนกิจกรรมส่งเสริมธุรกรรมออนไลน์ด้วย e-Supply Chain ซึ่งเป็นระบบการค้าแบบ B2B และเป็นการค้าภายใต้ห่วงโซ่อุปทานเดียวกัน ซึ่งจะเป็นแหล่งข้อมูลหาซื้อวัตถุดิบในราคาที่เหมาะสม ช่วยลดต้นทุนผลิตสินค้าได้อีกด้วย นอกจากนั้นจะมีการพัฒนาฟังก์ชันการใช้งาน e-procurement เพื่อให้ SME เชื่อมโยงระบบการซื้อแบบ Real Time ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการของ SME และช่วยเพิ่มยอดขาย และขยายช่องทางการตลาดได้เพิ่มมากขึ้นต่อไปในอนาคต นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริม SME ใช้ระบบ Dead Stock Management เพื่อลดต้นทุนในการเก็บสต็อกสินค้า และเพิ่มมูลค่าของสต็อกสินค้าเพิ่มขึ้น อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เกิดอุตสาหกรรมสีเขียวอีกทางหนึ่งสำหรับกิจกรรมใหม่ในปีนี้ที่ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีคือ กิจกรรมส่งเสริมให้ SME ใช้โซเชียลมีเดียเพื่อเพิ่มศักยภาพทางการตลาด โดยได้ออกแบบหลักสูตรมาฝึกอบรมระยะยาว พร้อมให้คำปรึกษาเชิงลึก ซึ่งแตกต่างจากการฝึกอบรมจากที่อื่นๆ โดยเน้นผู้เข้าอบรมต้องเป็น SME ที่ค้าขายในโซเชียลมีเดียอยู่แล้ว ในแต่ละรุ่นอบรมไม่เกิน 40 กิจการจำนวน 6 ครั้ง ในแต่ละครั้งจะมีผู้เชี่ยวชาญที่ประสบความสำเร็จจากการค้าขายในโซเชียลมีเดียมาเป็นหัวหน้าโค้ชเพื่อให้คำปรึกษาแนะนำตลอดการฝึกอบรม หลังจากเสร็จสิ้นการอบรมแล้วก็จะช่วยให้ SME มียอดขายเพิ่มมากขึ้นจากการขายผ่านโซเชียลมีเดียและจากการประเมินผล SME ที่เข้าอบรม 115 กิจการ คาดว่าจะช่วยเพิ่มยอดขายได้ไม่ต่ำกว่า 50 ล้านบาท ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามการประมูลคลื่นความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ
ในแต่ละวันคุณดูแลตัวเองดีแค่ไหน ด้วยสองส่วนผสมที่ผสานเพื่อเพิ่มอาหารผิว ทั้งสารสกัดจากโสมและวิตามินอี รวมถึงคุณค่าของซาโปนินและน้ำผึ้งที่จะทำให้ผิวของคุณแลดูกระจ่างใส เรียบเนียน ดูมีออร่าแบบสาวเกาหลี สวยแบบลี่เล้งสวยแบบอิลวา
พบกับรายการ Leader Talk รายการที่จะนำบุคคลที่น่าสนใจมาพูดคุยในประเด็นที่น่าติดตาม ด้วยเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต ดำเนินรายการโดยบรรณกรบุตรสิงห์ พบกันหลังข่าวท้องถิ่นประจำวันในวันจันทร์และวันอังคาร อย่าลืมติดตามชมนะครับ
Leader Talk.
เบื่อไหมกับปัญหา
เที่ยงแล้วกินไรดี
วันนี้จะไปไหนอ่ะ
ร้านไหนอร่อย
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณชมรายการฮิตพากิน รายการที่จะพาคุณไปตะลอนทัวร์ชิมกินอาหารอร่อย กับพิธีกรอารมณ์ดี ร้านไหนดีร้านไหนเด็ด ไม่ว่าจะอยู่ในซอกซอยไหน เราจะสรรหามาเสิร์ฟถึงบ้านท่าน ทุกวันเสาร์อาทิตย์ทางช่อง 8 Hit Channel hittv โลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของการรายงานข่าวประจำวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม 2557 ค่ะ กสทช.เลื่อนประมูลคลื่นความถี่โทรศัพท์ย่าน 1,800 และ 900 เมกะเฮิรตซ์ออกไปอีก 1 ปีตามคำสั่งคสช.ไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้งานโทรศัพท์ของประชาชนค่ะ นายถากร ตันทสิทธิ์เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.กล่าวกรณีคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.มีคำสั่งฉบับที่ 94 เรื่องการระงับการดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมว่ากสทช.พร้อมปฏิบัติตามในการชะลอการประมูลคลื่นความถี่ย่าน 1,800 และ 900 เมกะเฮิรตซ์ออกไปอีก 1 ปี จากกำหนดเดิมที่เตรียมประมูลคลื่น 1,800 เมกะเฮิรตซ์ในเดือนสิงหาคมนี้ โดยทั้งสองคลื่นดังกล่าวจะดำเนินการจัดสรรคลื่นใหม่อีกครั้งในเดือนกรกฎาคม 2558 ขณะเดียวกันจะดำเนินการปรับปรุงกฎหมายและระเบียบเกี่ยวกับการประมูลคลื่นความถี่ให้มีความโปร่งใสเป็นธรรมและเกิดประโยชน์สูงสุดในการจัดสรรคลื่นความถี่โดยกสทช.เตรียมเสนอคสช.ถึงแนวทางที่เหมาะสมในการปรับปรุงกฎหมายด้วย อย่างไรก็ตามยืนยันว่าการชะลอประมูลคลื่นความถี่จะไม่มีเหตุการณ์ซิมดับยังสามารถใช้งานโทรศัพท์ได้ตามปกติและไม่กระทบการใช้งานโทรศัพท์ของประชาชนอย่างแน่นอนเนื่องจากได้ขยายมาตรการเยียวยาการใช้คลื่นความถี่ย่าน 1,800 เมกะเฮิรตซ์ที่จะสิ้นสุดมาตรการเยียวยาในเดือนกันยายนนี้ออกไปจนกว่าจะมีการจัดสรรคลื่นความถี่แล้วเสร็จ คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งข่าวเหตุการณ์ที่อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะคะเจ้าหน้าที่ hittv ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นการติดตั้งเคเบิลทีวีในพื้นที่โชคชัย 4 ค่ะ เจ้าหน้าที่บริษัทไฮเทคเคเบิลเทเลวิชั่นจำกัดผู้ให้บริการเคเบิลทีวีในระบบดิจิตอลครอบคลุมพื้นที่ให้บริการในเขตกรุงเทพมหานคร ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ โปรโมชั่นการติดตั้งเคเบิลทีวีในพื้นที่โชคชัย 4 โดยมีการแจกใบปลิวประชาสัมพันธ์ พร้อมด้วยรถกระจายเสียงไปตามถนนโชคชัย 4 ซอย 14 จากนั้นไปยังหมู่บ้านสังสิทธิ์ถนนโชคชัย 4 ซอย 50 โดยมีประชาชนให้ความสนใจ สอบถามโปรโมชั่นการติดตั้งเคเบิลทีวีกันอย่างต่อเนื่อง สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีความสนใจติดตั้งเคเบิลทีวีระบบดิจิตอลสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บูธประชาสัมพันธ์ หรือที่บริษัทไฮเทคเคเบิลเทเลวิชั่นจำกัด เลขที่ 23/403 ซอย 68 ถนนโชคชัย 4 แขวงลาดพร้าว เขตลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร 10230 หรือติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 530 5455 ค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้เป็นช่วง Hits Update ค่ะ Hits Update วันนี้เราจะไปติดตามและทำความรู้จักกับเจ้าหมีน้อยรีแลคคุมะค่ะ แล้วก็ไปต่อกันที่โรงแรมถ้ำยุคมนุษย์หินทำให้คุณได้พักผ่อนเหมือนตัวเองกำลังย้อนกลับไปสู่ 6,000 ปีที่ผ่านมาค่ะ
รีแลคุมะเป็นตัวการ์ตูนที่ถูกผลิตขึ้นโดยบริษัท Sun X ของญี่ปุ่นเมื่อเดือนกันยายน พุทธศักราช 2546 ปัจจุบันรีเลคุมะได้รับความนิยมอย่างมากทั้งในประเทศญี่ปุ่นและอีกหลาย ๆ ประเทศรวมทั้งประเทศไทยด้วย รีคุมะถูกออกแบบโดยนักออกแบบของบริษัทที่ชื่ออากิคอนโด ผู้เดียวกันกับที่ออกแบบตัวการ์ตูนสุนัขโอคุตังกับดันนะจัง ได้แรงบันดาลใจมาจากความต้องการความผ่อนคลายในชีวิตการทำงาน และเลือกออกแบบตุ๊กตาหมี เพราะไม่เคยออกแบบมาก่อน ตัวการ์ตูนหมีที่ออกแบบนี้มีนิสัยชอบนอน ชอบการพักผ่อน ดูแล้วรู้สึกผ่อนคลาย จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวการ์ตูนตัวนี้มีชื่อว่าลีเล็กคุมะ แปลว่าผ่อนคลายหรือพักผ่อน และคุมะเป็นภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าหมี ลีแลคุมะเป็นหมีเพศผู้ตัวอวบสีน้ำตาล ที่มีใบหูสีเหลืองและมีท้องป่อง อาศัยอยู่กับเจ้าของที่เป็นสาวออฟฟิศที่ชื่อว่าคาโอรุ สิ่งที่ริแลคุมะชอบทำก็คือการพักผ่อน ไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับ การนอนกลิ้งบนพื้น โดยจะต้องนอนในถุงนอนสีเหลืองของคาโอรุเท่านั้น การดูทีวี การฟังเพลง และการแช่น้ำร้อน เป็นอีกกิจกรรมที่เป็นที่โปรดปรานของริแลคุมะ ก็คือการกิน โดยอาหารโปรดของมันก็คือดังโงะข้าวห่อไข่ พุดดิ้งคัสตาร์ด และแพนเค้กราดน้ำผึ้ง นอกจากนี้ มันยังอาศัยอยู่กับเพื่อนๆอีก2ตัวด้วยกันได้แก่ โคริแลกคุมะ เป็นหมีเพศเมีย ซึ่งตัวเล็กกว่าริแลกคุมะ เป็นหมีสีขาวครีมใบหูสีชมพู และเป็ดสีเหลืองที่ชื่อว่าคีโรอิโทริ ซึ่งเป็นเป็ดที่มีความฉลาดหลักแหลมเกินเป็ดธรรมดา ริแลคุมะมักจะโดนเพื่อนๆแกล้งอยู่เสมอโดยเฉพาะโคริแลคุมะ มันจะเอาปากกามาเขียนหน้าของเจ้าริแลคุมะตอนริแลคุมะนอนหลับอยู่เป็นประจำ โดยบริษัทซันเอ็กได้ผลิตสินค้าของริแลคุมะออกมามากมายและได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ก็จะเป็นประมาณว่าดินสอกดปากกาลูกลื่นพวงกุญแจตุ๊กตาผ้ากันเปื้อนร่ม กล่องข้าวช้อนส้อมกระติกน้ำโอ้แล้วก็อีกมากมายครับ โรงแรมคาก้าคัมมา Private Game Reserve หรือโรงแรมถ้ำยุคหินได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันเงียบสงบอยู่ทางตอนใต้ของเทือกเขาเซนเดนเบิร์กและอยู่ห่างจากเคปทาวน์เมืองชายฝั่งชื่อดังของแอฟริกาใต้เพียงแค่ 3 ชั่วโมง สำหรับความพิเศษของโรงแรมคากาคามา Private Game Resort นั่นก็คือนอกจากจะมีทำเลที่ตั้งที่ถูกล้อมไปด้วยมรดกทางวัฒนธรรมรวมไปถึงพืชพันธุ์และสัตว์ป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้วโรงแรมยังมีความโดดเด่นในเรื่องของห้องพักที่ได้รับการตกแต่งอย่างมีรสนิยมเพียบพร้อมไปด้วยความสะดวกสบายต่างๆเช่นน้ำขวดฟรีห้องปลอดบุหรี่เครื่องเป่าผมเครื่องปรับอากาศและก็ฝักบัว นอกจากนี้โรงแรมยังเตรียมจัดกิจกรรมนันทนาการหลากหลายไว้รองรับการเข้าพักอิ่มเอิบอิ่มเอมเต็มอิ่มกับการบริการที่ไม่มีใครเทียบและไม่เหมือนใคร บนทำเลที่ตั้งที่บรรยากาศดีถ้าใครชอบก็ลองหา search เอาดูนะครับในเว็บไซต์ก็จะมีมากมายให้ท่านเลือกเอา
ค่ะและนี่คือทั้งหมดของการรายงานข่าวประจำวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม 2557 ที่ทางทีมข่าวhittvได้หยิบยกมานำเสนอในวันนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะชี้แนะรายการหรือติดตามรายการย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook ของ hittv ค่ะ หรือติดต่อมาที่ 02 530 5455 ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
บริษัทไฮเทคเคเบิลเทเลวิชั่นจำกัด ต้องการเพื่อนร่วมงานในตำแหน่งต่างๆ ดังนี้ เจ้าหน้าที่สำนักงาน เจ้าหน้าที่การเงิน เจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาด เจ้าหน้าที่ฝ่ายรายการ ช่างภาพวิดีโอและตัดต่อกราฟิก จำนวนหลายอัตรา สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ hittv 025305455 หรือส่งประวัติส่วนตัวมาก่อนที่ patch_hrd@hotmail.com
ท่านสมาชิก hittv และ CTH ลาดพร้าว ท่านสามารถรับชมช่องดิจิตอลทีวีครบทุกช่องได้ทางระบบอนาล็อกของ hittv และในระบบดิจิตอลของกล่องรับสัญญาณ CTH ทั้งนี้ในปัจจุบันยังมีช่องดิจิตอลทีวีอีกจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้ดำเนินการแพร่ภาพ ส่งผลให้ท่านสมาชิกจะยังไม่สามารถรับชมช่องต่างๆ ดังกล่าวได้ โดยท่านสมาชิกสามารถติดตามข่าวสาร ความคืบหน้าต่างๆ เพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage hittv โลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณ เรียนท่านสมาชิกเคเบิลทีวี hittv และสมาชิก CTH ลาดพร้าว เรื่องการปรับผังรายการและจัดเรียงลำดับช่องรายการใหม่ ตามที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ได้ประกาศหลักเกณฑ์การกำหนดหมวดหมู่ และการจัดลำดับบริการโทรทัศน์ที่ไม่ใช่คลื่นความถี่พุทธศักราช 2556 และผู้ได้รับอนุญาตให้บริการโทรทัศน์ที่ไม่ใช้คลื่นความถี่หรือเคเบิลทีวีต้องดำเนินการทดลองนำสัญญาณวิทยุโทรทัศน์จากโครงข่ายโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิตอลมาเผยแพร่ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2557 เป็นต้นมา เพื่อให้เป็นไปตามประกาศหลักเกณฑ์ดังกล่าวทางบริษัทไฮเทคเคเบิลเทเลวิชั่นจำกัดหรือ hittv จึงจำเป็นต้องปรับผังรายการเพื่อนำช่องรายการทีวีดิจิตอลมาแพร่ภาพให้สมาชิกได้รับชมในระบบอนาล็อกซึ่งไม่ต้องติดตั้งกล่อง set-top box ซึ่งช่วงทดลองออกอากาศยังมีทีวีดิจิตอลหลายช่องรายการที่ยังไม่ได้ทดลองแพร่ภาพและมีหลายช่องรายการมีในผังรายการเดิมอยู่แล้วทางบริษัทจึงจำเป็นต้องปรับผังและจัดลำดับช่องรายการใหม่อีกครั้งภายในวันที่ 30 เมษายน 2557 ซึ่งผังรายการใหม่จะแจ้งให้สมาชิกทราบทางช่อง Hit Channel สำหรับสมาชิก hittv ที่รับชมระบบดิจิตอลผ่านกล่อง Set Top Box CDH สมาชิกสามารถรับชมทีวีดิจิตอลได้ โดยสมาชิกต้องปิดกล่อง Set Top Box และเปิดกล่องอีกครั้ง เพื่อทำการบูตกล่อง Set Top Box ใหม่อีกครั้ง สมาชิกจะสามารถรับชมรายการทีวีดิจิตอลที่มีการทดลองแพร่ภาพ แล้วตามหมายเลขลำดับที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.กำหนดไว้ ส่วนสมาชิกที่ยังไม่ได้ติดตั้งกล่องดิจิตอลติดต่อขอรับกล่องดิจิตอลและสมัครแพ็กเกจเพื่อรับชมได้ที่สำนักงาน hittv หมายเลขโทรศัพท์ 025305455 ซึ่งเราเปิดทำการทุกวัน สำหรับในส่วนของใบแจ้งหนี้ค่าบริการ CDH สำหรับสมาชิกที่ติดกล่องดิจิตอลและได้รับเอกสารใบแจ้งหนี้จากบริษัท High Tech Cable Television จำกัดหรือ CDH ลาดพร้าวแล้วแต่ยังได้รับจากบริษัท CDH Member จำกัดอีกหนึ่งฉบับ จึงขอแจ้งให้สมาชิกนำใบแจ้งหนี้ฉบับของ High Tech Cable Television จำกัด ไปชำระค่าบริการทั้งนี้เพื่อความสะดวกในการตรวจเช็คข้อมูลการชำระค่าบริการของสมาชิกหากสมาชิกมีปัญหาเรื่องใบแจ้งหนี้ติดต่อสอบถามได้ที่ 025305455 ทางบริษัทขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ให้การสนับสนุนและใช้บริการเคเบิลทีวีของ hittv และ CDH ลาดพร้าวด้วยดีมาโดยตลอดหากมีปัญหาและไม่ได้รับความสะดวกหรือล่าช้าในการให้บริการทางบริษัทต้องขออภัยมาณที่นี้ครับ